ค่ะ ทีนี้มาถึงขั้นตอนของการตัดจ่ายยาแล้วนะคะ ในเมนูรับเข้าตัดจ่ายของงานคลังยา เคยได้ทำคลิปเกี่ยวกับการรับเข้ายาไปแล้วนะคะ คลิปต้นๆเลย วันนี้จะทำคลิปเกี่ยวกับการตัดจ่ายยานะคะ การตัดจ่ายยาในที่นี้หมายถึง การตัดยาออกจากคลังยาของตัวเองนะคะ ซึ่งมันคนละอันกันกับการเบิกยาที่อยู่ในปุ่มสีน้ำตาลนะคะ อันนี้การเบิกยาตรงนี้มันหมายถึงการเบิกยาส่งรายการเบิกมาที่คลังโรงพยาบาลนะคะ ส่วนการตัดจ่ายที่อยู่ในกลุ่มเมนูสีฟ้าสีน้ำเงินเนี่ย มันหมายถึงการตัดจ่ายยาออกจากคลังของพื้นที่เองนะคะ ก็คือเอาตัดออกจากคลังอ่ะมาให้ห้องจ่ายยาของตนเองนะคะ มีวิธีการยังไงเข้ามาดูกันนะคะ คลิกที่ปุ่ม คลิกที่ปุ่มตัดจ่ายนะคะ ก็คลิกที่ปุ่มตัดจ่ายยา คลิกเข้ามาก็จะเจอหน้าจอหลักของทะเบียนการตัดจ่ายยาของของตัวเองนะคะ มาดูตรงเพิ่มใบตัดจ่ายปุ่มสีแดงด้านขวามือนะคะ เพิ่มใบตัดจ่ายตรงนี้มันจะหมายถึงว่าห้องจ่ายยาเจ้าหน้าที่ห้องจ่ายยา อันนี้พี่ลอกแบบการทำงานจริงหน้างานของเรานะคะ การจะตัดจ่ายยาออกจากคลังได้จะต้องมีผู้เบิกนะคะมีผู้เบิก ผู้เบิกในที่นี้ของพื้นที่ก็น่าจะเป็นห้องจ่ายยานะห้องจ่ายยาห้องตรวจโรคเขียนใบเบิกมาให้ห้องคลัง แล้วก็ห้องคลังก็จะเอาใบเบิกนั้น ไปตัด stock card แล้วก็หยิบยาส่งให้ห้องจ่ายยา เพื่อจ่ายให้ผู้ป่วยต่อไปนะคะหน้าจอนี้จะเป็นหน้าจอที่ห้องจ่ายยาเขียนใบเบิก เมื่อก่อนเราก็จะมีใบเบิกที่เป็นก๊อปปี้นะคะ แล้วก็มาเขียนเป็นปากกา แล้วก็ส่งให้เจ้าหน้าที่ห้องคลังยานะคะ ทีนี้เราจะเปลี่ยนวิธีนั้นมาเขียนในเขียนในคอมพิวเตอร์นะคะ ซึ่งก็น่าจะคุ้นเคยกันอยู่นะคะ คลิกปุ่มใบตัดจ่ายนะคะ ระบุวันที่ที่จะขอเบิกนะคะพี่ขอลงเป็นเมื่อวานนะคะ วันที่ สิบเอ็ด แล้วก็บันทึกนะระบบก็จะดึงหน้าจอที่มีช่องให้เราเลือกเลือกรายการ เลือกรายการว่าห้องจ่ายยาเนี่ยยาตัวไหนหมด ต้องการที่จะเบิกออกมาจากคลัง เพื่อมาไว้รอจ่ายผู้ป่วยนะคะก็จะขอลองสัก สองสาม ตัวนะคะจะเอาอะไรอ่ะ พารานะคะ ขอพาราเบิกมาสักกล่องนึง ห้าร้อยเม็ดนะคะ อขอเบิกยาหยอดตานะคะ เบิกเป็นหลอด สิบสองหลอดต่อกล่อง เบิกมาสักสองกล่องนะคะ อ ขอเบิกยาถ่ายพยาธินะคะ ขวดหนึ่งนะคะกระปุกหนึ่ง หนึ่งร้อยเม็ด ประมาณนี้นะคะ ก็ บันทึกเรียบร้อยนะคะ บันทึกเรียบร้อยมันก็เข้ามาสู่หน้าจอหลัก ทีนี้หน้าจอหลักก็แสดงให้ให้ให้เราเห็นแบบนี้นะคะก็จะมีคอลัมน์หมายเลขหนึ่ง สองนะคะ ก็ เหมือนกับหน้าจอที่ผ่านมาค่ะก็คือถ้าคลิกตรงเพิ่มรายการก็สามารถเพิ่มรายการ ลงไปอีกได้นะคะพี่จะลองเบิกมะแวงนะคะ มะแวงเนี่ยกล่องละยี่สิบซองนะคะให้เบิกเป็นซองเพราะว่าเราเวลาเราจ่ายให้คนไข้เราก็ จ่ายเป็นซองนะคะ กล่องหนึ่งนะคะยี่สิบซอง แบบนี้นะคะ เพิ่ม โอ อาร์ เอส นะคะ กล่องหนึ่งมีห้าสิบซองนะคะขอกล่องหนึ่ง ได้ รายการที่ต้องการพอแล้วก็บันทึกนะคะ ต่อมาก็ยืนยันใบจ่ายนะคะยืนยันใบตัดจ่ายเพื่อที่จะส่งให้ห้องคลังยา คนที่รับผิดชอบงานคลังยาของพื้นที่เนี่ยทำการตัดจ่ายต่อไปนะคะ ก็เหมือนกับ ทีนี้ก็ทำเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่พี่ทำให้มันมีหน้าจาหน้าตาลักษณะนี้ก็เพราะว่า เข้าใจว่า พื้นที่น่าจะเป็นคนคนเดียวกันนะคะในการทำระบบ ก็ไม่ต้องไปคลิกไปเพื่อที่จะรับใบเบิกนะคะส่งเบิกก็เห็นปุ่มที่จะตัดใบเบิกเลยตัดรายการได้เลย นะคะเพราะว่าเป็นคนคนเดียวกันนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดยืนยันใบเบิกเสร็จแล้วมันจะมีปุ่มหนึ่งในช่องดำเนินการโผล่ขึ้นมาลูกกรรไกรนะคะสีฟ้า ในบนปุ่มสีฟ้า ลองคลิกดูนะคะ หน้าจอจะแสดงรายการที่เราเบิกเมื่อตะกี้ขึ้นมานะคะมีคอลัมน์ดังนี้นะคะ ที่น่าสนใจก็คือ อยอดจำนวนเบิกนะคะที่เราขอเบิกเมื่อกี้นะคะ ยอดจำนวนยอดในคลังยาระบบมันจะไปดึงจำนวนคงเหลือที่มัน ที่มันหาเจอว่า รายการยา ตัวเนี้ยที่อยู่ในคลังเราเหลือประมาณเท่าไหร่นะคะ ตัดจ่ายจริงอันนี้ก็คืออันที่จะตัดจ่ายต่อไปเนี่ยจำนวนนะคะ ประมาณนี้นะคะ อลองทำการตัดจ่ายยาตัวแรกเลยนะคะเรารู้ว่า ของในคลังยาพาราเรามีพอจ่ายนะคะ ก็คลิกที่ปุ่มกรรไกรสีแดงนะคะในช่องดำเนินการตัดสต็อก อืม อ่าน่ามันเยอะแยะแบบนี้ไม่ไม่มีไม่มีอะไรนะคะ ไม่ได้ผิดพลาดอะไร ก็เนื่องจากว่ามันเป็นฐานข้อมูลสำรอง สังเกตตรงตรงนี้นะคะ ตรงตรง status อินเทอร์เน็ตเนี่ย พี่เอาข้อมูลเข้าไปเล่นเละเทะมากเลยนะคะ ถ้าเป็นข้อมูลจริงที่อยู่บนเซิร์ฟเวอร์ของแต่ละพื้นที่ของแต่ละเนี่ย มันจะไม่ใช่อย่างนี้นะคะะก็ก็เลือกเลยค่ะ เลือกตัดจ่าย ห้าร้อย เมตร มันก็จะมีล็อตขึ้นนะคะ มีวันหมดอายุ มีล็อตให้ ถ้าเกิดว่ารายการไหนที่ไม่มีวันหมดอายุมันล็อตแบบเนี้ย ก็คงจะเป็นวันที่รายการที่เรายกยอดขึ้นมา การตัดจ่ายก็ทำเป็นแบบ first in first out นะคะแล้วก็เลือกตัดจ่ายรายการที่ที่หมดอายุก่อน แต่ว่าไม่แน่ใจอันนี้เราก็พี่ขอก็ตัดจ่ายก็ตัดจ่ายที่ยกมาก่อนนะคะตัดจ่ายเป็นกล่องเนาะพาราห้าร้อยเม็ดเผลอเลขศูนย์ไปนะคะ ห้าพัน เม็ดระบบมันก็จะบอกว่ามากกว่าจำนวนในคลัง กดโอเคก็จะเด้งมาที่ศูนย์เหมือนเดิมนะคะห้าร้อยเม็ดโอเค จะกดปุ่มสีเขียว checkbox นี้ หรือว่าจะกด enter ก็ได้เช่นกันนะคะเรียบร้อยแล้วก็กดปุ่มปิดนะคะที่อยู่ข้างล่าง กดปุ่มปิดนะคะ โอเค ระบบก็จะดึงมาหน้าจอรายการนะคะ รายการที่ตัดเสร็จแล้วพี่จะดึงให้มาอยู่ข้างล่าง ก็จะดูที่ช่องตัดจ่ายจริง เราตัดจ่ายห้าร้อยเม็ดนะคะ มูลค่ารวมประมาณนี้นะคะ แล้วก็ทำรายการอื่นต่อไปเลยหรือว่าอยากจะยกเลิกรายการที่เราตัดไปเมื่อกี้พาราฉันอยากเอาล็อตใหม่ ก็คลิกที่ปุ่มกากบาทสีเหลืองนะคะ ระบบมันก็จะคืนค่าเดิมขึ้นมาให้อลองตัดจ่ายใหม่นะคะห้าร้อยเมตรนะคะ ลองมาฮีตาออฟนะคะฮีตาออฟฮีตาออฟจ่ายล็อตนี้ยี่สิบสี่นะคะ Enter บันทึกนะคะมะแวงนะคะมะแวงเนี่ยก็จ่ายเป็นซองนะคะ กล่องหนึ่งยี่สิบซอง หน่วยผิดมูลค่าเปลี่ยนนะคะ ให้ตรวจสอบดีๆนะคะ โอ อาร์ เอส นะคะห้าสิบสอง โอเคนะคะ นี่คือเราเราปุ่มดำเนินการจะเปลี่ยนเป็นรูปสีเหลืองหมดนะคะ แสดงว่าเราทำทุกรายการแล้ว ตัดจ่ายทุกรายการแล้ว สังเกตว่าปุ่มด้านบนเมื่อก่อนจะเป็น กดไม่ได้ออกเป็นสีเทาๆนะคะ ถ้าเราทำเสร็จทุกรายการแล้ว มันจะโผล่เป็นปุ่มที่สามารถกดได้ก็คือตัดจ่าย กดปุ่มนี้ชีวิตเปลี่ยน <laughs> หมายความว่ากล้ากดปุ่มนี้ ระบบมันจะไปตัดใน stock card ให้นะคะ กดปุ่มเลยค่ะ ตัด จ่าย เรียบร้อยนะคะ เมื่อมันตัดจ่ายเสร็จแล้วมันก็ระบบจะดึงหน้าจอหลักกลับคืนมาให้เรา status สีเขียวนะคะ แสดงว่าเรียบร้อยแล้ว มีปุ่มดำเนินการจะเปลี่ยนเป็นเครื่องปรินเตอร์ลองกดดูนะคะ ก็จะเป็น อะไรอะ ใบเบิกใบตัดจ่ายของเรานะคะ จะปริ้นออกมา หรือว่าจะเก็บไว้ก็ขึ้นอยู่กับบริบทของแต่ละพื้นที่นะคะ โอเค การตัดจ่าย การเขียนเบิก การตัดจ่าย การ ของของระบบการควบคุมคลัง ของของระบบ FieldStock ก็มีประมาณนี้ ทีนี้พี่อยากจะเช็คนะคะ พี่อยากจะเช็คว่าไอยาที่ตัดจ่ายไปในไปตะเกีย มันออกมาใน stock card ในรูปแบบไหนนะคะ ก็กดที่ ปุ่ม stock card นะคะ ตรงนี้ค่ะ ปุ่มสีน้ำเงินนะคะ สีฟ้าอ่อนนะคะ stock card อยากจะเช็ครายการเมื่อกี้มาแวงใช่ไหมคะ แล้วก็กดปุ่มค้นหา อ่า นี่ค่ะ stock card มาแวงมันก็จะเป็น stock card ขึ้นมาเป็น อ่าเขาเรียกว่าอะไรอะ รับเข้าจ่ายออก รับเข้าจ่ายออกตามวันเวลาให้เรานะคะ วันที่ สามสิบ พฤษภาเรายอดครั้งแรกมา หกสิบ ซองนะคะ สามกล่อง อ่ามาวันที่ สิบนี่รับเข้า รับเข้าเพราะว่าเบิกจากโรงพยาบาลนะคะรับเข้าสองกล่อง สี่สิบ ซองก็รวมของเดิม มีวันนี้มาตัดจ่ายออกนะคะ ยี่สิบ ก็เหลือ แปดสิบ ค่ะ อันนี้คือ stock card นะคะ ตัดจ่ายออกรับเข้ามันก็จะมีล็อตขึ้นมาให้แบบนี้นะคะ สามารถส่งออกเป็นไฟล์ Excel ได้นะคะ เพื่อที่จะ เอาไปอ้างอิง หรือเอาไปทำอะไรก็ได้นะคะ ก็ประมาณนี้ตรงนี้มีช่องรายการขึ้นมาให้ว่ารายการนี้เป็นรายการอะไรนะคะ ส่วนส่งออกเป็น พี ดี เอฟ เนี่ยยังไม่ได้นะคะ พี่ยังแก้ให้เป็นภาษาไทยไม่ได้ แต่เอาไว้เฉยๆนะคะ หลักการการตรวจสอบ เพราะมีน้องเคยถามว่า จะยกเลิก stock card ที่เป็นกระดาษได้ไหม เพราะว่ามันมีระบบแบบนี้แล้วนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะตัดสินใจตกลงกันแบบไหน แล้วแต่บริบท ของแต่ละพื้นที่นะคะ พี่จะยกตัวอย่างของคลังโรงพยาบาลเนี่ย เราไม่ใช้ stock card ที่เป็นกระดาษแล้วนะคะ เราใช้ โปรแกรมเรียกว่าโปรแกรม drug นะคะที่ตัดจ่ายให้เรานี่แหละ ถ้าเกิดมีมีหน่วยงานภายนอก หรือว่าจะเป็นหน่วยงาน internal service ก็ตามที่มาขอเช็คคลังของเรา ว่า จำนวนตรงกัน กับทะเบียน stock card แล้วก็ของจริงในคลังตรงกันไหม เราก็สามารถเหมือนเหมือนคลังเนี่ยก็จะมา เปิด stock card ขึ้นมานะคะ เปิด stock card นี่แหละใบคุมคลังที่เป็น ที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์นี่แหละนะคะ เปิดขึ้นมาแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ให้ผู้ที่มาตรวจสอบเราอะดู อ่านะคะ แล้วก็อ๋อนี่เขาก็จะรู้ว่า โอ เอส เราเหลือสองร้อยซองก็คือสี่กล่อง ก็เข้าไปนับเดินไปนับในคลังครบไม่ครบยังไง อ่ะเนี่ยก็คือเป็นวิธีการ ที่โรงคลังโรงพยาบาลทำอยู่ วิธีการนี้นะคะ ก็ปรึกษาหารือกันว่าจะยกเลิกหรือไม่ยกเลิกพี่ไม่อาจตัดสินใจหรือ ชี้แนะอะไรได้นะคะ โอเค ทีนี้ถ้า ข้อข้อสังเกตอยู่ที่นิดนึงนะคะ ถ้าเกิดว่า เปิดมาตรงหน้าจอ stock card เนี่ย เราจะกดตรงปุ่มไอ้ที่เมนูที่อยู่ด้านบนบนเว็บอะจะไม่ได้นะคะ คลิกมันเหมือนมันไม่ไปอะ ก็วิธีการก็มาคลิกเมนูด้านซ้ายสุดเอานะคะกลับสู่เมนูหลักประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวคลิปถัดไปพี่จะมาแนะนำวิธีการใช้ เบิก วัคซีน พี่ขอเรียกว่าเป็นวัคซีน อี พี ไอ on hand นะคะ